โลกใบนี้เนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงได้จริงๆนะจ๊ะไม่ใช่เป็นความเพ้อฝันฟุง้งซ่านอะไรอย่างนั้นเพราะทุกคนนี่ถ้ารู้ตรงนี้ตามที่ท่นานได้บรรลุและได้ปฏิบัติตามที่ท่านสอนถ้าทุกคนพร้อมใจกันอย่างนี้เ,เข้าถึงพระธรรมกายกันทุกๆคนมีความสุขจิตแท้จริงทุกคนโลกทำไมจะไม่เปลี่ยนแปลงเพราะโลกใบนี้เนี่ย มันขึ้นอยู่กับมนุษย์ทั้งหลายทั้งสิ้นในโลกแต่มนุษย์รู้เรื่องราวความจริงชีวิตเ้าถึงความสุขจิตแท้จริงถึงที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงได้เนี่ยอะไรอะไร,ะไรมันก็เปลี่ยนแปลงอะไรกันได้ทั้งสิ้นจะเปลี่ยนในวันนี้วันพรุ่งนี้หรือวันไหนก็ได้ทั้งสิ้นแหละถ้าคําสอนนี้ไปถึงทุกๆคนในโลกและทุกๆคนในโลกให้โอกาสตัวเองได้ ศึกษาเรียนรู้ปฏิบัติจนกระทั่งมีประสบการณ์ภายในมันก็เปลี่ยนแปลงไปได้แต่โอกาสตัวเองไม่ปิดการตัวเองเพราะว่าคําสอนนี้ไม่ขัดแย้งกับความเชื่อใดๆทั้งสิ้นไม่ได้ไปเปลี่ยนแปลงความเชื่ออะไรเป็นความรู้สากลดีทุกคนในโลกสามารถศึกษาเรียนรู้ได้ดังนั้นคําว่าโลกสามารถเปลี่ยนแปลง ได้นี่เป็นเรื่องที่สามารถทำให้เกิดขึ้นจริงๆได้นะเจะโดยเริ่มต้นจากตัวเราเนี่แหละคือต้องมีกัลาย,ยาณมิตรถ้าเราเป็นกระณมิดให้กับตัวเองอย่กระทั่งเราได้บรรลุธรรมตามท่าน,าน,านเป็นพยานยืนยันว่ามีจริงดีจริงเขาถึงได้จริงพอเราไปเป็นแสงสว่างเพื่อมนุษย์ทุกคนในโลกอยากเข้าถึงความสุขที่แท้จริงกันทั้งสิ้น ไม่มีใครที่ไม่อยากเข้าถึงความสุขเพราะฉะนั้นเมื่อเราไปแนะนำเขาเขาปฏิบัติตามก็เข้าถึงได้ถ้าเข้าถึงได้โลกก็เปลีป่ยนแปลงได้นี่แหละจ้ะ